มาเบิ่งในส่วนของรอบเช้าเฮาเตรียมของจั่งใดแหน่ครับ อันนี้เป็นเนื้อซี่โครงหรือว่าเป็นซี่โครงงัวนี่แหละครับ ซี่โครงทั้งแผงเลยนะครับเด้อ คันบ่มีลูกค้าจองเมนูก้อยคาโครงมา ตัวนี้ก็สิถูกนำไปต้มเป็นน้ำซุปเนาะครับ นี่ครับ ลงเป็นหม้อน้ำซุปเลย นี่ครับ จัดหนักจัดเต็ม บ่นัวให้มันฮู้ไปครับ นี่ครับ เต็มอัดยัดเลยครับ อันนี้เป็นเนื้อรอบเช้านะครับเนาะ ในส่วนของเครื่องในก็มีมาสิครับ หัวใจ ตับ ไข่หลังเนาะครับเนาะ 30 กีบ ดอกจอก คันแทนาครับผม แล้วก็มีในส่วนของไส้อ่อนพร้อมครับ ในส่วนของบีสดก็มีครับผม สดบ่สดนี่เบิ่งที่สีตับที่มันติดอยู่นำบีนี่ครับ ตับยังใหม่ๆใสๆ แสดงว่าบีสดนะครับเนาะ คันตับสีหมองแล้วครับ อาจสิเป็นบีที่เก่าแล้ว หรือว่าอาจสิเป็นบีที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเนาะ เสือร้องไห้ครับ นี่ครับ มาใหม่ๆครับ เฟียนวมๆเลยครับ อันนี้เป็นเนื้อสันในครับ อันนี้ไปใส่เป็นส่วนหลายในพวกเมนูแจ่วฮ้อน จิ้มจุ่มไปจั่งซั้นครับ อันนี้เนื้อสันในเทียมหรือว่าปลาข่อปลาช่อนนะครับเนาะ อันนี้เป็นมันแข็งครับ เอาไว้ถ้าเจียวเป็นกากเจียวนะครับเนาะ กากเจียวกินในเสิร์ฟในแจ่วฮ้อนกับก้อยเสือขั่วนะครับเนาะ มีซี่โครงมาพร้อม มีเนื้อสันนอกมานำครับผม นี่ต้องเอาไปแต่งซะก่อนนะครับเด้อ เอาที่สิมาสาธิตเบิ่งสู่เบิ่งจักสองสามเมนูนะครับเนาะ อันนี้เป็นเสือฮ้องไห้นะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นงัวมันนะครับเด้อ เป็นงัวมันนะครับ นี่ครับ เสือร้องไห้ครับผม เฮามาแต่งจักหน่อยครับ ก็ได้หลายเมนูครับ หลักๆก็ก้อยเสือขั่วครับ ย่างเสือครับผม แล้วก็บักพร้าวเสือเบือนนี่ครับ นี่ครับ อันอยู่กลางๆ มันแข็งๆนี่ครับ อยู่ข้างในสุดนี่ครับ เป็นบักพร้าวนะครับเนาะ บักพร้าวเสือเบือนนี่คนสั่งดีๆครับ เป็นซิกเนเจอร์เลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็พวกเมนูก้อยเสือขั่วนี่ก็เป็นค่อนข้างจะเป็นเมนูเอกเมนูหลักเลยนะครับเนาะ ลูกค้าสั่งทุกโต๊ะเลยครับ ในมื้อมื้อหนึ่งนี่ โอ้ ออกหลายแฮงครับผม แล้วก็ย่างเสือคือกันครับ แทบจะทุกโต๊ะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเมนูที่บ่ค่อยออกครับผม <laughs> นั่นก็คือน้ำตกเสือครับผม นี่ครับ มีขายแต่ว่าคนบ่ค่อยสั่งครับ มีโดนๆสิพ้อเทื่อครับนี่ น้ำตกเสือครับ เฮาก็นำมาย่าง ย่างแบบบ่เอียบเลยครับ นี่ได้หน้าตาประมาณนี้ครับ บ่ทันให้มันสุกครับผม เอาพอเฮิมๆนี่ครับ 50% ก็พอ นี่ครับ ให้มันยังชมพูชมพูจั่งซี้ครับ จั่งสิบ่แข็งหลายนะครับเนาะ เอาย่างพอมันถืกกลิ่นหอมถ่านซื่อๆครับ นี่ครับ จากนั้นก็นำมาใส่กับน้ำซุปนะครับเนาะ แล้วก็เอาไปรวนจักหน่อยครับ นี่ เพื่อให้กลิ่นหอมละลายลงไปในน้ำซุปเนาะครับ แล้วก็มาปรุงรสแบบลาบนี่ครับ ใส่เครื่องลาบเฮาทั่วไปครับ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา บักนาว ผงชูรสนี่แหละครับ คนเข้ากันแล้วก็เสิร์ฟครับผม ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ เบิ่งนี่ครับ เป็นตาแซ่บเด้ครับ แล้วก็แซ่บพร้อมครับ แต่ว่าคนบ่ค่อยสั่งนะครับเนาะ ก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งซะเลยครับ ในเมนูนี้ครับ น้ำตกเสือครับ บัดนี้มาเบิ่งในส่วนของเนื้อสันนอกครับท่านผู้ชม นี่ต้องแต่งอีกหลายเด้อครับ เนื้อสันนอกได้มาเนี่ยสิมีหยองๆครับ ติดมานำนะครับ พวกไอ้เนื้อที่มันอยู่ใต้สันนี่ครับ พวกนี้ต้องเอาเลาะออกครับ เอาไว้เฮ็ดลวกจิ้ม เอาไว้เฮ็ดอ่อม เฮ็ดหยังนี่ครับ แซ่บครับ เอาไว้ย่างก็แซ่บครับ นี่มันสิมีทั้งเนื้อ ทั้งมัน ทั้งพังผืดอ่อนๆนะครับเนาะ ติดมานำครับ เฮาก็เลาะเลาะเลาะออกครับ นี่พวกนี้เอาไปใส่เป็นอีกจั่งหนึ่ง พวกนี้ก็เอาไปใส่เป็นอีกจั่งหนึ่งครับ แตกต่างเมนูกันไปครับ พวกนี้เฮ็ดลวกจิ้ม เฮ็ดรวนแซ่บครับผม รวนใส่เพี้ยแซ่บครับ นี่ส่วนในเนื้อสันนอกที่เฮาแต่งแล้วนี่ครับ เฮาก็สิไปปาดมันมันออกไปเป็นไว้ถ้าย่าง แล้วก็ส่วนที่มันเป็นเนื้อแดงๆ แล้วก็ไว้เฮ็ดลาบก้อยซอยจุ๊นะครับเนาะ นี่ครับ ในส่วนที่เฮาปาดออกครับ มื้อนี้สิมาสาธิตในเมนู อ่อมสู่เบิ่งครับท่านผู้ชม ก็เป็นเนื้อติดมัน แล้วก็เป็นเนื้อติดเอ็นครับผม เบิ่งเผินๆ นี่คือจั่งน่องลายพู้นล่ะครับ นี่ครับ ก็มีความผ่อยนะครับเนาะ เนื้อสันนี่สิมีความผ่อยครับ กรุบๆ กรอบๆ มันๆ ไปนำกันครับ มื้อนี้พาเฮ็ดอ่อมครับ ใส่ผักชี ผักหอมบั่ว ผักอีเลิศ นี่ครับ ไปนำกันครับ เครื่องสมุนไพรคั่ว ปรุงรสด้วยปลาแดก ใส่เลือดนำจักหน่อย ปรุงรสนัวๆ เนาะครับเนาะ นี่เลยครับ ให้ผักอิหยังสุกดีแล้วก็จั่งใส่เนื้อตามลงไปครับ บ่ให้มันสุกหลายครับ นี่มันจั่งสินุ่มๆ เนาะครับเนาะ กินง่ายนะครับ สุกหลายมันหยาบมันกระด้างครับผม นี่เลยครับ เสร็จแล้วครับ แกงอ่อมครับ อ่อมเนื้อสดครับผม แบบนี้เลยครับ มาเบิ่งกันต่อครับผม ว่าหั่นเนื้อสันนอกไปแล้ว อันนี้เป็นเนื้อหางอีแขนะครับ หางตะเข้หรือว่าพิคันยานี่ครับ เมนูนี้ก็ วัตถุดิบตัวนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องของการย่างนะครับ กะสิเอามาเฮ็ดสู่เบิ่งอีกเมนูหนึ่งครับ ที่มีขาย แต่ว่าคนแทบสิบ่สั่งเลยครับ อันนี้สั่งน้อยกว่าไอ้น้ำตกเสือร้องไห้ว่าหั่นอีกครับผม เสือนี่ออกไปหลายในส่วนของย่างกับก้อยเสือคั่วนะครับเนาะ อันนี้มาเบิ่งในส่วนของเนื้อพิคันยาครับ เดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดเมนูพร้าสู่เบิ่งครับ อันนี้มีขายครับ เนื้อพร้า เฮ็ดเมนูพร้าเนื้อนี่มีหลายส่วนครับ เอาเสือมาเฮ็ดก็ได้คือกัน มีลิ้นมีหยังหมู่นี้ครับ เฮ็ดได้หลายครับผม เอามาย่างแบบบ่ปรุงครับ มื้อนี้สิมาสาธิตสู่เบิ่ง เมนูนี้เป็นเมนูโบราณนะครับเด้ สมัยตะกี้เพิ่นมีลูกเฮือนหนึ่งหลายคนก็สิเอามาย่างสู่กันกินซื่อๆ ก็บ่คู่กันครับ พร้านี่คือการย่าง แต่ว่าสิสุกกว่าน้ำตกนะครับเด้อ แล้วก็เอาไปปรุงรส ใส่บักแตงเสริมเข้าไปให้มันได้ปริมาณหลายขึ้นครับผม นี่ครับ ย่างแบบฉ่ำๆ จั่งซี้ครับ ข้างในยังติดชมพูอยู่ครับ แต่ว่าสิสุกกว่าน้ำตกครับ เพราะว่าเราบ่ได้เอาไปรวนอีกเนาะครับเนาะ นี่คือย่างเอาเลยครับ ไปปรุงเลยครับ นี่ครับ ใส่กับบักแตงนะครับเนาะ เป็นการเพิ่มปริมาณครับ มันจั่งสิคู่กัน จั่งสิอิ่มกันว่าต่อไปครับ เราปรุงรสแบบลาบเลยครับ เนื้อก็ย่างมาหอมๆ นะครับ มาถืกกันกับบักแตงกรอบๆ นะครับ สดชื่น เฟรชชี่ เข้ากันดีครับผม เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม นี่ครับ เข้ากันดีครับ บักแตงมันก็สิให้ความชุ่มฉ่ำเนาะ คนเข้าไปแล้วมันเฮ็ดให้เครื่องปรุงเข้ากันดี ตื่มกันพร้อมครับ อ่อนอุ้ยสวยเลยล่ะ บักแตงนี่ฝานบางๆ ครับ ได้การเลยครับ เมนูนี้เอิ้นว่าพร้านะครับ พร้าเนื้อครับผม สาขาขอนแก่นนะครับ อยู่ถนนเหล่านาดีครับผม อยู่ติดกันกับปั๊มน้ำมันพีที ติดกับ ตลอ. ครับผม ก่อนถึงร้านเคียง ก่อนถึงตลาดพม่าประมาณ 200 เมตรครับ ปักหมุดมาได้ครับ พิมพ์ว่าซอยถี่ขอนแก่นนะครับเนาะ ร้านมีเทิงกลางแจ้งและห้องแอร์นะครับ มายามมื้อเว็นนี่อย่าตกใจเด้อครับ เห็นประตูปิด บ่ได้ปิดร้านนะครับ มันเป็นห้องแอร์เลยจำเป็นต้องปิดประตูไว้ครับ เปิด 11 โมงฮอด 5 ทุ่มทุกมื้อครับ บ่มีวันหยุดครับผม พี่น้องท่านผู้ชม เรียนเชิญนะครับเด้อ ฝากไว้แหน่ครับผม